สวัสดีค่ะทุกทุกคนอากลับมาพบกับแม่หมอกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะในคลิปแบบ Random คลิปนี้นะอ่าวันนี้นะคะเราจะมาเล่นในหัวข้อของการส่งข้อความส่งแชทอะไรกันแบบนี้บ้างดีกว่าเนาะอ่าสำหรับใครนะคะเขาคนนั้นนะที่คุณกำลังคิดถึงนึกถึงอยู่ตอนนี้นะคะภายใต้ความนิ่งของเขาเออภายใต้ความนิ่งของเขานะคะเวลาที่คุณเนี่ยส่งแชทไปหาเขาเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรและเขานะคะมีการเฝ้าคอยแชทจากคุณไหมอ่าวันนี้นะคะถ้าใครอยากรู้นะ เราจะลองมาเปิดพลังงานของเขาคนนั้นกันเลยจ้าคนที่คุณคิดถึงนึกถึงอยู่ตอนนี้นะให้คุณนะคะอ่าตั้งจิตตั้งสมาธินึกถึงหน้าเขาแล้วกันเนาะแล้วส่งพลังงานมาให้ไพ่มาให้แม่หมอด้วยจ้ะก่อนอื่นแม่หมอขอดูก่อนว่าภายใต้ความนิ่งของเขาอะเวลาที่คุณส่งแชทนะคะส่งข้อความไปหาเขาเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรบ้างเรามาดูความรู้สึกของเขาคนนั้นกันก่อน โอเคคุณได้หนึ่งถ้วยใบแรกค่อนข้างดีค่ะเอ่อ น่าจะเป็น Queen of Pentacles นะคะ อ่าแล้วก็ใบสุดท้าย The Star โอเคโอ้โห อ่ะ ภายใต้ความนิ่งก็เลยก็ต้องขอบอกว่านิ่งค่อนข้างนิ่งจริงๆไม่ว่าเขาคนนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะถามถึงใครก็ตามแต่น่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะใครก็ตามแต่นะคะคนที่คุณนึกถึงแล้วก็มาถามถึงในวันนี้อ่ะแม่หมอต้องขอมองว่าเขาค่อนข้างนิ่งจริงๆค่อนข้างตีนิ่งจริงๆเวลาที่คุณเนี่ยนะคะส่งข้อความแต่ว่าแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาอ่ะตีนิ่งด้วยความวางฟอร์มเออแต่ภายในจิตใจของเขามันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะนี่ครับใบแรกก็มาเลยเห็นป่ะหนึ่งถ้วยภายในจิตใจของเขาว่าค่อนข้างฟูอ่ะค่อนข้างฟูมากๆเลยเวลาที่คุณเนี่ยนะคะเวลาที่เราส่งส่งแชทหรือส่งข้อความไปหาเขานะสำหรับชาว Random นี้นะคะต้องขอบอกแบบนี้เลยอ่ะเขาเขาค่อนข้างเอ่อมีอาจจะจะเรียกว่าไปถึงกับขนาดมีความสุขอะไรก็อมยิ้มนั่นแหละอ่ะพูดง่ายๆก็อมยิ้มนั่นแหละเวลาที่เราส่งข้อความไปหาเขาเขาก็แอบอมยิ้มใจฟูอยู่ในใจนะแต่ว่าเออสิ่งที่เขาแสดงออกมาอาจจะดูนิ่งๆคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเอ๊ะถามคำตอบคำนิ่งหรือเปล่าแต่ว่าอันเนี้ยต้องต้องขอบอกเลยว่าภายในจิตใจของเขาค่อนข้างเออเออค่อนข้างอมยิ้มนั่นแหละแอบอมยิ้มแอบอารมณ์ยิ้ม ดีใจดีใจนะคะที่แบบเออมีมีมีคนมามาชวนเราคุยอ่ะมีคนมาชวนเราคุยมาทำให้เราเออจิตใจแบบเขาเลยเลยมีมีสีสันเนาะมีสีสันมีความสดชื่นชุ่มชื่นขึ้นในหัวใจอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นสำหรับชาว Random นะคนที่คุณมานึกถึงถามถึงแม่หมอว่าด้วยบุคลิกของเขาว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างอ่านอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่เฮฮาหรือว่าภายนอกดูเป็นคนแบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่อ่าด้วยด้วยความที่ว่าบุคลิกของเขาจะเป็นคนที่นิ่งๆวางฟอร์มวางตัวอะไรแบบนี้นิดนึงวางตัวในบางคนอย่างเงี้ยคุณอาจจะมีการแชทหาหาเพื่อน หาหาบุคคลคนนั้นละคนคนนี้อยู่ในที่ทำงานเดียวกันนะคุณแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่อาจเป็นหัวหน้างานมีอาจจะมีตำแหน่งหน่อยนิดนึงตำแหน่งกว่าเราเพราะฉะนั้นเวลาการวางตัวกับเราอย่างเงี้ยเขาอาจจะต้องค่อนข้างวางตัวอะไรแบบนี้นิดนึงด้วยสถานะอะไรต่างๆเนี่ยภายนอกที่เขาอาจจะ แตกต่างจากเราหรือว่าทำให้เขาแสดงความรู้สึกกับเรามากไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยเหมือนจะต้องมีการวางตัววางฟอร์บางคนอายุมากกว่าเราวุฒิภาวะเยอะกว่าเราอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ตำแหน่งหน้าที่สถานะอะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะแบบว่าต้องต้องทำให้เขาวางตัวฟอร์แต่แม่หมอมองว่าเขาค่อนข้างแบบอมยิ้มแล้วก็สดชื่นนะรู้สึกแบบชุ่มชื่นหัวใจที่แบบเออมีใครมาทำให้ชีวิตเรามันสดใสขึ้นนะเออมีใครแบบมาชวนเราคุยนะอะไรแบบเนี้ยอ่ะ และเนี่ยแหละค่ะก็คือความรู้สึกของเขาภายใต้ความนิ่งของเขานะจ๊ะพลังงานส่วนใหญ่ในชาว Random นี่โอ้โหแอบ ทุกคนนี่คือแบบว่าพอได้ฟังแล้วนี่ต้องแบบแอบอมยิ้มกันแน่ๆเลยใช่ไหมโดนใจใครหลายๆคนแน่นอนนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูว่าแล้วเขาอ่ะมีการรอคอยแชทจากเราไหมถ้าเราหายไปอย่างเงี้ยหรือว่าเราหยุดหยุดคุยหยุดแชทจากเขาอะไรเงี้ยเขาจะมีการรอคอยแชทจากเราไหมอ่ะเรามาดูกันเลย พลังงานก็ค่อนข้างดีนะคะ ถ้าใครฟังแล้วไม่แน่ใจอะไรเงี้ยนะเรารู้สึกว่าเอ๊ะพลังงานดีจังเลยอะไรเงี้ยอยากจะมาเช็คพลังงานส่วนตัวกับแม่หมอนะคะเอ่อก็ได้นะก็ได้นะจะได้มั่นใจไปเลยว่าเป็นดวงชะตาของเราร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเออนะมามาดู แต่ถ้าใครฟังแล้วโอ้โห ปลื้มปริ่มอะไรอย่างเงี้ยก็รับพลังงานดีๆพลังงานบวกๆจากไพ่ไปเลยแล้วก็เอออธิษฐานขอให้เป็นเรื่องราวของคุณแล้วกันอ่ะมาดูกันเลยอ่ะแน่นอนเมื่อมาถึงขนาดนี้นะจุดจุดนี้นะคะเขาก็ต้องมีการเฝ้าคอยแชทจากเราแน่นอนแม่หมอว่าชาว Random นะเวคุณน่ะเป็นคนที่ที่เข้าใจเขาเรียกว่าอะไรมีเอ่อเข้าใจในการคุยอ่ะเข้าใจ คือคือเขาเรียกว่าอะไรว่าเป็นเป็นคนที่ค่อนข้างคุยเป็นนะคะคุยเป็นแล้วอาจจะเป็นคนที่คุยไม่น่าเบื่ออะไรเงี้ยเหมือนจะแบบว่าสรรหาอะไรมาคุยกับเขาคือในแบบของคุณนะคะเป็นเป็นในแบบของคุณแล้วคือวิธีการคุยในแบบของคุณอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เขารู้สึกโอเคไงรู้สึกโอเครู้สึกดีอะไรเงี้ยแล้วเขาอาจจะมีการหลงเสน่ห์ในในคำพูดหรือว่าข้อความอะไรของคุณนะวิธีการแชทวิธีการคุยชวนคุยอะไรของคุณได้เพราะฉะนั้นก็ต้องขอบอกเลยว่าเวลาที่คุณนะคะไม่ได้ส่งแชทไปหาเขาเขาค่อนข้างเฝ้าคอยค่ะเฝ้าคอยจริงๆแล้วแล้วแม่หมอมีความรู้สึกเขาอาจจะหลงเสน่ห์ในในในคำพูดหรือวิธีการแชทอะไรของคุณแบบนี้ไปแล้วแหละเรียบร้อยเลยสำหรับคนคนนี้นะจ๊ะอ่ะก็ต้องขอบอกว่าคุณมาถูกทางและคุณมาถูกทางแล้วเขาไม่ว่าคุณจะชวนเขาคุยยังไงอ่ะในด้วยด้วยความเป็นตัวคุณนะคะด้วยความเป็นตัวคุณแม่หมอว่าเขาชอบแล้วเขาก็ค่อนข้างติดเออติดคุณแล้วเนี่ยหลงเสน่ห์และอะไรเงี้ยโอ้พลังงานค่อนข้างดีแล้วก็โดนใจใครหลายๆคนแต่ว่าอาอย่างที่บอกเขาเขาอาจจะนิ่งเนาะภายนอกแสดงยังไงไม่รู้นิ่งแต่ว่ามันมันเป็นสิ่งที่เขาเออเก็บเก็บอยู่ในใจอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าจะให้เขาทักมาหาเราอะไรแบบนี้นะค่อนข้างยากถ้าเกิดว่าคุณคุณไม่ไม่ทักไปหาเขาก่อนอะไรเงี้ยเราจะให้เขาทักมาหาเราอย่างเงี้ยค่อนข้างยากนิดนึง มันยังไม่ถึงจุดจุดนั้นที่ที่เป็นจุดที่ว่าเออเขาเขาจะมีความที่คุณกับเขาจะไปถึงตรงที่แบบว่าเออพอพอใครคนนึงไม่ทักมาแล้วอีกคนนึงจะทักมาอะไรเงี้ยที่ที่เขาจะยอมทักมาหาคุณอะไรเงี้ยยังยังมันมันความรู้สึกเขาอาจจะยังไม่ได้ขนาดอาจจะยังไม่กล้าที่จะแบบว่า เออเป็นฝ่ายทักมาก่อนอะไรเงี้ยเอออาจจะยังไม่ไม่ได้เปิดใจหรืออะไรขนาดนั้นแต่ก็แอบมีความเฝ้าคอยนะคะเฝ้ารอแชทจากคุณนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่าสำหรับชาว Random นี้นะคะเขามีความมีอาการเฝ้าคอยแชทจากเราค่ะเวลาที่เราเงียบนะคะหรือไม่ได้ทักมาหาเขานะคะก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีด้วยจ้าแม่หมอก็ขอยินดีด้วยนะคะขอให้รับพลังงานดีๆพลังงานบวกไปเลยอธิษฐานนะคะว่าให้เป็นเรื่องของเรานะโอ้ใครฟังแล้วอะคะใครที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นี่คือใจฟูแน่เลยเออนะขอให้เรื่องราวดีๆเป็นของคุณแต่ถ้าอ่ะฟังแล้วพลังงานดีเหลือเกินไม่มั่นใจอ่ะมาได้มาเช็คพลังงานส่วนตัวได้จะได้มั่นใจไปเลยเพราะเป็นดวงชะตาของเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้เป็นเรื่องราวดีๆค่ะก็เอ่อสานสัมพันธ์กันต่อไปคุยกันต่อไปนะคะอนาคตก็อาจจะได้พัฒนงพัฒนาอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปนะคะโอเคอันวันนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะและนี่นะคะก็คือเรื่องราวของพวกคุณนั่นเองค่ะสำหรับชาว Random นี้ค่ะ